สวัสดีทุกท่าน ตอนนี้ข้าพเจ้าอยู่ที่ สารวัตรเนาะกำลังเตรียมเครื่องเตรียมของมาลงพื้นที่อีกหลายจุดเลยทีเดียว เช็คเอกสารสินค้าต่างๆเอาครบแหละ ให้แต่ว่าลงพื้นที่มันนี่อีกหลายจุดและให้ทุกท่าน ติดตามอยู่ในเพจเนาะใน Facebook ใน YouTube ต่างๆ คือการ ขับเคลื่อนทีมขับเคลื่อนองค์กรช่วยทีมขยายทีมแบบใดช่วยทีมงานขายขยายลูกค้าจังใดมันนี่ก็ให้ทุกท่านเห็นบรรยากาศทุกส่วนเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเจอกันเด้อ
บ่เกี่ยว
ลูก
เว้าเล่นเว้าหัวนะ
ลูก แม่ลูกลูกก็สิเฮ็ดหน้าที่แต่แต่เรื่องข้อมูล
หากเขาก็บ่เว้าได้แหละสนะ
เนาะ
ว่ามัน
โดย
แต่ว่าเขาคนเขาเนาะ
โดย ลูกสิ
แต่ว่าเฮาก็เว้าแบบนั้นแหละ
ลูกสิมีหน้าที่ให้ข้อมูลซื่อๆให้ข้อมูลแล้วก็เหตุผลให้ข้อมูลเหตุผลจังซี่นะบ่เอ่ออย่างอื่นพอเว้าเอาโลดแล้วแต่พอสิว่าไป
เฮาบ่เกี่ยวเฮาบ่เว้าเรื่องของบริษัทเว้าหน้าที่เฮาแหละเรื่องสุขภาพนี่แหละ
เออแม่น เว้าเรื่องเวียกเรานี่นะ โดย
ไปสิยาง
วัดอยู่ไหนเนาะ
อยู่ข้างวัดข้างวัดสนาม
ข้างวัด
นี่แหละแถวนี้แหละ
นี่ตีจุ่มกันนี่
แถวนี้ใช่เลย
นี่บ่
นี่เด้
เออนี่นี่นี่แม่
จุ่มกันนี่ตี
แม่นบ่นี่มันสิถอยรถก่อน
อืมซี่สลุดอยู่นี่ ผู้หมวกผู้พ่อใส่หมวกนี่หว่า
แม่น
เห็นซี่สลุดเมื่อกี้
ใส่ใส่หมวกตัวใดนั่งตัวใด
เบิ่งทำดู ได้แม่น แม่นแม่น
แม่นบ่โอเคอ่ะ ยังบ่ก่อน ผู้ใดวะ ผู้ใดสิว่าคือได้เงินได้ทอง
ก็คือเนี่ยกับหมวกขาวนี่แหละพอพรไซนี่คน
บ่เบิ่งหน้าเขารู้จักอนาคตด้วยนะว่าสิไปรอดส่ำใด
เออแต่เราคนคนกระดีกระดันปานนั้นเราก็ยังมีเรามีความอดทน
ห้องน้ำมีบ่คือว่าปวดเหี่ยว
คือกันไปเอา
ทักทายบ่ อ้าวได้ฮอด บ้านสมาชิกแต่ตอนนี้บ้านทีมงานแล้วไปทักทายเพิ่นก่อน บายดี บายดี บายดีบายดีโอ้บายดีด้วย โอ้บายดีบายดีว่ะ
เออ
เนาะ
งามกว่าเก่าอีก
เนาะบ่เห็นกันนั่นบ่
งามกว่าเก่าโลกว่าเก่าเด้
<laughs> บายดีว่ะเนาะด้วย
พวกเราบริษัทใหญ่ได้เลย
เออ
งามขนาดเพชรเมืองลาวบ่
แม่น
อ่า
เออบริษัทเพชรเมืองลาว
เออเพชรจะป้าแต่ก่อน
เออด้วยด้วยด้วย เออเออ
นั่งทาเด้แต่เช้า
เพชรเมืองลาว
บ่
เอ้าเพชรป่าบ่ทีมงานครับ
แคมวัดแคมวัด
ห้วยห้วยตาจอดชะตา
บ่เป็นทีมงานอันนั้นก่อนอันนั้นฟังได้
ชะตาชะตาเว้ย
ฟังฟังเอ้ยสุดบ่
ชะตาชะตาชะตาโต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 
โน่
ตักช่วยช่วยช่วย
ห้องห้องน้ำไม่บ่จะเข้าห้องน้ำ
บ่มีห้องน้ำเลย
บ่เขาไปเบาอยู่ไส
เขาปลาเลยของ
เข้าป่าเลยบ่
แม่น
เออทางนี้ทางนี้
เขาว่า
โอ้โดยโดยโดย
เพื่อนอ้ายอยู่พุ่นให้มี
โอ้โดยโดยโดย
เออเป็นแต่ละบอนเป็นแต่ละบอน
บ่ได้ มาเฮือน
โดยโดยโดย
มาเฮือนอ้ายอันนี้มาเฮือนอ้าย
เออ
พอได้เฮ็ดได้เฮ็ดแล้ว
เฮือนอ้ายเลยอยู่พุ่น
บ้านใหญ่เนาะบ้านนี้เนาะ
แม่นแหละ
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
หมอศรีสุพรรณอยู่ไหนนี่
เอาจอกแก้วลงมาเด้อ
ชีสุพรรณ
หมอศรีทหารน่ะนะทหารเขาเมียอยู่ คนบึกขามหัน
ไผ
โอ้เพิ่น
สบายดีทุกท่าน
ก็นอก
ตอนนี้เรามาลง
ก็นอกเป็นอย่างนี้
พื้นที่เนาะอยู่ที่สาละวันอันนี้
อันที่สามมามันจะเบาเรื่องสเก็ตเงิน
ท่านหมอเพิ่นกำลัง
เขาเอิ้นว่าสเก็ตเงินแม่น
นำเสนอเรื่อง ผลิตภัณฑ์ของเพชรเมืองลาว
แม่นพญานั่นนะ เลื่อนเลื่อนกวาง มันเป็นตุ่มเป็นหยังบ่
คนมาฟังกัน
พวกบ่เท่าเทื่อนะเป็นปานเป็นตุ่มเนาะ
ว่าภาษาตลาดมีเรื่องนี่แต่
คนนี้หาย
พี่เรื่องพี่เรื่อง
สเก็ตเงินเขาเอิ้นคันว่าภาษา
พี่เรื่องเลย
จะเงินอะไรแม่เรื่อง
อังกฤษเขาเอิ้นโซเรียซิส
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าไอ้คน
และลาวเขาเอิ้นว่าสเก็ตเงิน
คนหยำ
จะเงิน
แต่ว่าแปลลาวหันแม่น
ขี้กาก
บ่ขี้กากต่าง
กากลม
บ่ขี้กาก
มันมาเถอะเออมันมาเถอะ
สเก็ตเงิน มันแบบว่าคือเฮือนฮักนะเขาเอิ้นขี้เฮือนบ่แม่เฮือนนะ
ขี้เหือขี้เหือ ขี้ฮิต
เฮือนกวง
เออขี้เหือน
ขี้เฮือนต่าง
เออเออขี้ฮิตขี้ฮิต
บ่สเก็ตเงินเขาเป็นสเก็ตเงินมีได้ พวกมันเป็นป่านเป็นป่านเป็นคู่เป็นคู่เป็นโต
เออ เออจะเก็นเงินมันแบบเขาเอิ้นว่าเป็นเก็ดนี่ ขนาดมุนมา
บัวโตเนาะ
มันยังหมด
มันจะเป็น
แต่สั้นนี้
แบบมุนมานแบบมุนมานตัวนี้
แต่ว่าเขามีซ่าอันหนึ่ง
เพิ่นว่า
สำหรับเมียเจ้าเนาะที่ตัวนี้ก็ได้แต่ว่ามีซ่ามีซ่าแก้แก้ปวดเจ็บตามเส้นตามเบนอยากเป็นรอยเป็นมึนเป็นเสี้ย
แบบเขาว่ามุนมานมุนมาน เจ้า
ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้าแม่
เอ้ยปวดนางโอ้ยลูกโอ้ยนะบัดสิลูกเอากดไปก่อนนะนะปวดเบิดยางคือมันหนักขานี่แต่ว่ามีซ่า
เออ ฟังฟังฟังไหมเอ้ย เออนี่แหละ
ตัวนี้ตัวนี้ตั้งเสา
เออเพิ่นว่าแจ้งนี่นี่แจ้งให้ฟังคักๆเออ
ตั้งเสาซ่า แต่ตัวนี้หัน มันมีแนวหกสิบเมตรแล้วสามสิบเมตรเนาะสว่าตั้งเสา เนาะตั้งเสากอลิกา ข่าววิทยุ กอลิกาคือตั้งเสาตั้งเสาคือกอลิกาท่านว่ามีปัญหาอยู่ในครอบครัวต้นนี้รักษาได้เบิดบ่ว่าเรื่องพยาธิเนาะมันปวดได้นับแต่เจ็บหัวข้างเดียวเลือด เลือดจ้างเลือดขุ่นเนาะหมากขลังตับแล้วก็ประสาทมึนตามมือนอนบ่หลับเนาะ ดังโอ้ยลูกโอ้ยนะแต่แม่แม่นเป็นมหาตสีต้นนี้บ่เรื่องเบาหวาน ถ้าบ่ได้เบาหวานมันหลายเนาะประมาณอยู่ สองสามร้อยเนาะมาขึ้นสามร้อยสองร้อยคือ หรือสี่ร้อยต้นมันลดลดลง ลดประมาณชั่วโมงหนึ่งเห็นผลเนาะ ก่อนและหลัง หากวดเบิ่งเลยครับ มาเสกเลยครับมากวดเบิ่งลง ก็มี
เอาแล้วเนี่ยเอา
น้ำมันเขียว น้ำมันเขียวนี่ถือว่าเขาเป็นตุ่มเป็นหยังเนาะเขาท่า ท่าตามหรือว่าเขาปวดคอนี่ปวดเจ็บแก้วเจ็บหยังเป็นประดงหยังทุกสิ่งอย่างจะปวดหยังประสาทนี่ งูนะ
อันนี้คือบรรยายแผนการตลาดเนาะผู้นำแขวงสาละวันเราเก่งแล้วสุดยอด
ส่วนส่วนไปมีผู้สมัคร เนาะผู้ที่หนึ่งที่สองที่ว่าผู้หนึ่ง ได้สองร้อยห้าบาทเนาะต่อคนหนึ่ง
นี่เพิ่นเฮ็ดเองทำเองเลยเรามีแต่หน้าที่ถ่ายรูปให้อย่างเดียวถ่ายวิดีโอให้อย่างเดียว
สิบคนกับพวกเราเนาะ ทุกสิ่งอย่าง และบาเขาได้ร้อยคะแนนนี้
ออกกับรถ
ขั้นคน คนซื้อนะคนสมัครไปซื้อ ซื้อร้อยคะแนนหรือว่าสิบคะแนนก็ได้ตาม อิงตามหน่อยหรือหลายเนาะแต่ว่าเรื่องตัวนี้นะเวลาสมัครไปแล้วหัน
เลย
เฮาก็บ่ให้ว่า สิคนคนไปน่ะมีแต่ว่านัดนัดคนและพวกเฮาลงเองเอาสินค้านี่มา เนาะมาแล้วเวลาเขาซื้อมาคะแนนมันก็เข้าของของผู้สมัครให้เขาเบิดทุกอย่างขยายตลาดกันแม่นเฮาบ่จักอย่างเลยบ่ให้เว้าอีกมีแต่พวกเฮาบริษัทเป็นผู้อธิบายเรื่องสรรพคุณยาเรื่องแผนตลาดมีแต่ ผู้ ผู้สมัครนี่นั่งนั่งฟังเบิ่ง กะว่าเก่งแหละเนาะเรียนและเก่งเกี่ยวกับเรื่องสรรพคุณสมุนไพรบ่แม่นยาเด้เนาะและแผนตลาดนี้ขยายไปก็ได้เนาะนัดบ้านหน้าบ้านนี้โอเคแล้วก็โทรว่าคอยนัดเนี่ยเด้อลงไปโอเคโลดเนาะเขาจะให้เป็นตัวแทนของบริษัทแต่ว่าสำหรับบริษัทสำหรับสมุนไพรนี่แม่น แนวนี้เนาะสรรพคุณนี่
ชาวจะว่าเขานั้นว่าบ้านมาหมู่ได้ได้ชาวคน
แต่ว่ามันก็บ่ครบเบิดเนาะ
ไอ้อัด
แล้ว
เออและแก้ปวดชาแก้
เอ้ยจะนี่ตระ
แช่ผ้าเจ้า
ปวด
จะสมัครเลยบ่สี่สี่สี่ร้อยสิบ
ชาตั้งเช้า
พาเจ้าพูนไปพูนแล้ว
เนาะ แล้วก็มี อยากได้หยังเป็นตัวแทนกับพวกกาแฟตั้งเช้าตอนนี้แม่นนัมเบอร์หนึ่ง
เท่าไรก็สี่ คนหนึ่งเท่าไรก็ลืมแล้วพยาน
สี่ร้อยห้าสิบบาท
แสนห้าสิบสามพัน
แสนห้าสิบสามพันเนาะ
ต่อคนบ่
ตอนนี้เนี่ยฮะ
ต่อคนสมัคร
คนสมัคร
แล้วแต่ผู้ใดสมัครหลายก็เอา
ต่อต่อคนสมัครมาในถ้าว่าเฮาเป็นนายนะเขาได้คะแนนเขาลืมเลย
อืม แมน
ได้สองร้อยห้าบาท
ได้เออก็มีคนมาเข้าก็ได้สองร้อยสหาสองร้อยสหาเนาะ
จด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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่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 
เจ็ดเลย
จะให้เพิ่งรายการ
สมาชิกเจ้า
เอารายการเลยเอารายการ
เอ้ พยาเฮ้
เข้าใจบ่
สองร้อยห้าบาทบ่สองร้อยห้า
สอง
สองร้อยเก้าห้าพอ
สิบบาท สองร้อยสองห้าบาท
เก้าห้าบาท มันประมาณ
ได้ได้รถ
เอาได้สองร้อยสหาบาทแล้วมาคูณนะสามสิบสี่
เจ็ดสิบหกพันกีบ
โอ้
เนาะร้อยหนึ่งสามแสนสามแสนสี่สิบพันเนาะ
ด้วย
มันถือประมาณเจ็ดสิบหกพัน
เออเออมาคูณมาคูณแล้วแต่หลายทะได้แห่งดีและขยายทั่วและเจ้านี่หนึ่งบานโดนสว่างสองหางผู้น้อยหางผู้ใหญ่รถหางไปได้ได้เป็นรถไฟบ่ได้ก็ย่อมเนาะ
เสียร้อยน้ำแข่งกันได้
เออร้อยน้ำบ่เป็นรถมันเตี้ย
โอ้ย ทาง
<laughs>
ต่ำ
รัฐเพิ่นให้ไปฮอดหมดทุกบอนเลย
เออโอเค thank you
Thank you Thank you teacher ปะ
เออ
ทางรัฐเพิ่นให้ไปฮอดหมดทุกที่ทุกมอง
เออสั้นๆนี่เรื่องแต่ว่าเรื่องนั่นนี่มันมีหากลัวรายการเนาะแต่ว่าเสียดายกาแฟเฮามันมาสะเพราะว่าเขาขามัน
บ่ายโมงนี้มาฮอด
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงกับโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งหรือบ่ายโมงหนึ่งแม่นเอา
โอ้ได้ได้ได้เที่ยว
กาแฟแนวนี้ ทุกสิ่งอย่างเนาะ
เที่ยวหน้าคนเต็มอื่นเลย
ได้นะแต่สิบบาทตัวเท้าเขาซื้อคู่หนึ่งเขาได้ทั้งหมดสามสิบบาทนี่นะมันจะได้เป็นเงินคืนโลดเวลาซื้อเทียมได้เป็นเงินคืนไปโลด ต้องค่ะ
มันเป็นอย่างนี้เลยซ่านี่ เขาแส่สนะแบบนี้แหละ
โอ้ฮ่าฮ่า
วันนี้
โอ้ใช่น้ำ
มันมีอยู่สิบช่อง
เด้แบบ
วันนี้ได้กิน
ศพหนึ่งมันมี
สมุนไพรคือกัน
นอนรับ
สิบช่อง
โอ้
โดย
เบาโตแล้วตื่น
ใช่น้ำจอง
จำนวน
มานี่
นอนนี่สบายนอน
นั้นเขาก็ชื่อ
ปวดเจ็บเส้นเจ็บอย่าง
นี่โอ้ย วัฒน
คงมันเป็นแบบนั้น
ปวดโตปวดโขนนี่แส่ใส่จนว่ามันจืด
ต่าง คนนี้ในก็ได้ก็กินหมด
เนาะมันจืดแล้วเอาต้นไม้ต่อปั่นเนี่ยนะ
ของ
ชุบ
มีแต่ว่า
ไม่
สมุนไพร
เว้าเรื่องซ่าเนาะ
แบบ โมเชงเขาก็ไป
ของแม่
เพราะว่าตั้งเสานี่
โมอันนี้นี่
ก็แม่
ชาวอันนี้นี่เขาก็ไป
โดย
ตั้งเสานี่ย่ำย่ำหนาวเนี่ยมันสิเป็นเป็นหนอน
ก็โมแม่นนี่ก็
ตัวนี้พระตั้ง
เออ
ย่ำร้อนนี่เป็น
ตัวนี้
สาด
เป็นยาเนาะ
ผ่าน
เพราะว่ายังบ่ทันได้เปิดจบ
ถ้าได้ไปหอยไปซื้อน้ำแม่บริวัติ
แต่จดรายการละเอียดขอให้สิเขาบ่ยาก
ได้ เอาหน่ะบ่
จะนอกเขาสิเมื่อ
บ่บ่หยังดอกว่าเอานั่นให้
ดีเอาน่ะ
จะนอกเขาสิเมื่อพุทธันหาคุกและรถ
ให้มีตัวแทนก่อนพอพอมีตัวแทนปึ๊บแล้วเฮา
ใส่อยู่แล้ว
ตอนเฮาพาเพิ่นลงพื้นที่เฮามันก็สิมีบ่อนเปิดดอก
มันสิลงน้ำบ่ได้ในรถนี่คันรถบ่
ตอนนี้เฮาเอาผู้ใดเป็นเป็นหลักไผอยากเฮ็ดนำไผจะเป็นตัวแทนเฮาก็
สูง
เลิกโลน้ำหาง
อันนั้นโลดแล้วก็เอาตัวแทนก่อนแหละ
ๆบ่เลิกก็
รอบหน้าเฮาพาไปเฮาก็เปิดเองดอกเพิ่นก็เบิ่งเฮียนนำ
บ่ได้ดอก
ต้นนี้นี่เป็นภูมิแพ้เด้อภูมิแพ้ของภูมิแพ้ก็ได้เนาะ
แม่บริวัตินะสะ
เป็นหืดนี่หายใจหอบนี่
เดี๋ยวกูหได้อายมันไป
อักเสบปอดนี่พวกนี้
แม่นบริวัติ
เนาะ มาครั้งเด้อ
เอาใจจัก
อักเสบตับ อักเสบมาครั้ง เนาะต้นนี้แม่นหายห่วงเลยปัวเลย
เออ
ต้นนี้แม่นพระเอก ตัวนางเอก
แต่กองเดียวมันสิบ่คุ้มเตี้ยหลายมันจะได้กองคนไหน
สี่ร้อยห้าสิบบาท เออสมาชิก
ว่าจะนอกจะนอก
อะไรตั้งอ้อย
เซิร์ฟเราเซิร์ฟตัวเจ้าเลยหายตายหาย
ตะดองตะดอง
เอ้ยเอ้ย
อีกุ้งอีกุ้งจอดอันดีบ่
จะนอก ดีหมด
โอ้
เออหันจะแรกตอนนั้นออกมาจูบกันยังวานคือเรา
โอ้
ว่าตะดอง จะนอก
เออ
ว่าตอนนี่กันบ่ ดีไม่ขี้เข็บตอดขี้เข็บครบใช้ได้หายขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ดับหน่อยดับดับ
หักเลยนี่เลย
เบิ่ง
สุดยอดเลย
โอ้
จังไดสรุปเพิ่นเบิ่ง
หกสิบเนาะ
เออหันเฮาซื้ออะไรบุญมุยคอบัดเฮา
สรุปอันนั้น
ผู้กิมีผู้กิมีมีเปลี่ยเด้
สมัครก็ให้ได้ไปหาหาคนสมัครก็ให้ได้
ดาว
เอ้า
แอน
บัดนี้ถือว่าเรื่องหยังเฮาก็ฮู้แหละแผนตลาดนะ
โยอะไร เอาบ่
เลยเลยเลย
ก็ฮู้นำแล้วแล้วก็
เอานะ
เบิร์นไอ้โอเคตั้งช่องช่อ
ซับ สรรพคุณเนาะเรื่องสมุนไพรเฮาก็ฮู้แล้วเนาะ
เลยเลยน่ะเกิน
แต่รายละเอียด
หัก
สามมือ
นี่
ส่งคืน